ตอนนี้ทะเลหมอกกำลังเต็มไป
ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะ เจ๊กับเจ๊กับจูนก็
สามคน
สามคนกับแอดเมย์คนนะคะ ก็นั่งรอรถอยู่ที่ลาน
จอดรถช้างยิ้ม
ช้างยิ้ม
ไปไหนอะวันเนี้ย
จะไปห้วยกุ๊บกั๊บทำอะไรห
กุ๊บกับคือิกุ๊บกิ๊บไหม
วเหรอ หิวเหรออร่อยเนาะหวานดีเนาะเรารอรถนะคะของมีนาโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวเพิ่งโทรมาว่าเดี๋ยวจะลงมารับเราสี่คนนะคะ
เราจะไปห้วยกุ๊บกับ
เราจะไปห้วยกุ๊บกั๊บตอนแรกเมื่ออาทิตย์ก่อนเห็นคนน้อยห้วยกุ๊บกั๊บวันนี้คนโคตรเยอะเลย เมื่อวานฝนตกด้วย หวังว่าพรุ่งนี้มันจะมีหมอกแล้วเนี่ย
มีแน่นอน เราไปล่าทะเลหมอกกัน
อืม ใช่นั่นดูพี่คนสวยขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บค่าจอดรถห้าสิบบาท มีบริการห้องน้ำ มีบริการของกินด้วยนะคะ ถ้าเกิดล่องแพที่นี่ก็สองร้อยบาท น้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะกับแม่วางด้วย จริงๆ แต่ตอนนี้ขอกินชมพู่รอก่อนนะ ร้อนด้วย
ตอนนี้เรากำลัง
เรากำลังจะเดินทางนะคะ
โดยรถโฟร์วิล
ค่ะ ไปห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ กับมีนาโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆอีกข้างหลังอีกหกคนนะคะ พักที่เดียวกัน แต่มาต่างจากคนละจังหวัดเราอยู่เชียงใหม่เนาะเราก็จะมาง่ายหน่อย โอเคนะคะ
ไปเลยครับ
ค่ะ ฝรั่งพูดไทยชัดแจ๋วเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้คนไทย
รู้แล้วแซวเล่นแซวเล่น เลิศ อันนี้พากให้พากให้ มาจาก Chiangmai นี่แหละค่ะ น้องมาจากที่ไหนกัน โอ้ เมื่อเช้าไปไปเนี่ยไปอ่างขางมีรถจากกระบี่ภูเก็ตทั้งนั้นเลย อ๋อ หมอกเยอะมากซากุระบานสวยมากรอบนี้ไปเลย ซากุระแล้วก็ดอกไม้สวยมากตอนนี้ต้องไปอ่ะ น้อยหลบไปแล้วหลบไปแล้วขจายหลบไปมาหน่อย นี่ดอกบัวตองนี่ไง
ไหนไม่มี
ซ้ายนะเนี่ยดอกบัวตองทั้งนั้นนี่ไง
เออเนี่ยดอกบัวตอง
นี่ไงดอกบัวตองผมว่ามันมันเป็นตุ่มดำๆมันก็แตกปีหน้าเนาะ เย้เข้ามาแล้ว บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ ยินดีต้อนรับนะคะอำเภอแม่แตงจังหวัด Chiangmai สวัสดีค่ะ <laughs> อยู่ที่ต้องเล่นในงานมิตรภาพเลย เขาถ่ายตลอดนะ
ถ่ายตลอดเดี๋ยวเขาไปกอเดี๋ยวเขาไปเดินเร็วเอาแล้วเดี๋ยวเขาไปลบทิ้งเอาความจุมันเยอะอยู่ เลยตั้งเจ็ดสิบสี่จิกเยอะแยะเลย
อ๋อเขาต้องทำระเบียงไปแน่ๆแต่ต้อง มีมีอาหารตามสั่ง
อาหารชาวร้านชาวดอย วันนี้เขาทำแพ อ๋อของเราสูงสุดเนี่ยเขาทำกันไปเรื่อยๆไล่ๆขึ้นไป นี่บ้านเขา
รับแค่สิบคนที่เปิด
โอ้มีร้านก๋วยเตี๋ยวตัว
ส้มตำ
อ้าว ขอตำหนึ่งได้ก่อน ม่อนฮะเวโฮมสเตย์ นี่ถึงแล้วนะ ถึงแล้ว
ถึงบ้านแล้วแต่ว่าบ้านเราอยู่
หันหน้ามา อันนี้เริ่มอ่าอันนี้นะคะเริ่มถึงบ้านแล้วนะคะเริ่มถึงโฮม
ถึงแล้วเข้าเข้าหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บแล้ว
ใช่แล้วก็ถึงโฮมสเตย์หลายๆโฮมสเตย์แล้วนะคะ แต่ของเราเผอิญว่าอยู่สูงสุดค่ะ ปกติเขามีสูงสุดแดนสยามนะคะแต่นี้สูงสุดแดนดอยห้วยกุ๊บกั๊บนะคะเดี๋ยวไปดูที่ว่าห้องพักเขาเป็นยังไงตามๆกันมานะคะ นั่นไงเขาจะ
ตอนนี้ถึงโฮมสเตย์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เต็มค่ะดอกเต็ม มีดอกบัวอันนี้ก็ดอกบัวเต็มเลย
วิวเขาสวยมาก
ผมว่าบานเหมือนกันบานหมดดอกบัว
เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่จุดสูงที่สุดนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปเลยสวยค่ะรอบนี้สวย
หมาบ้านพี่ไม่กัดเลยไม่กัดรองเท้า ได้ไหมถ้าไม่ได้พี่จะไปเสียบข้างล่างให้ค่ะ น้องลองดูดิสายได้ไหม
อ่า อันนี้นะคะ เป็นชนเผ่าลาหูนะคะของเชียงใหม่เนาะ เปิ้ล
อ๋อพูดกับกล้องนี่เหรอ
<laughs> อันนี้นะคะ อ่า
ถึงแล้วค่ะห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ
ถึงแล้วค่ะ ห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ยจริงๆ จริงๆก่อนจะกุ๊บกั๊บเนี่ยเปิ้ลเปิ้ลเมื่อก่อนเปิ้ลเดินทางบ่ได้ไงเปิ้ลเดินทางไม่ได้นะคะเปิ้ลก็เลยใช้ม้าในการขนส่ง
อือฮึ
ม้าก็จะเดิน
กุ๊บกับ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 
เขาก็เลยชื่อว่าห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ
นี่คือประวัติคร่าว
จริงๆค่ะแล้วก็มีวัดอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ส่วนมากก็ที่เนี่ยสี่สิบหลังคาเรือน ไม่ไม่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ แล้วก็อ่า เป็นชาวลาหูนะคะ ซึ่งมาอาศัยอยู่บนนี้เนาะแต่พี่เจ้าของโฮมสเตย์เนี่ยค่ะพี่แม่ของน้องมีนานะคะเป็นคนชาวชาวพื้นเมืองเหมือนเจ๊คืออยู่คน Chiangmai เหมือนกันเนาะแล้วมาได้แฟนเป็นคนชาว
ลาหู
ชาวลาหูเนาะ
ก็เลยได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ทุกวัน
ใช่ทุกวันนะคะ
อย่าลุ้นพรุ่งนี้ว่าจะมีทะเลหมอกให้เราดูไหม
อืมเขาบอกวันนี้สี่ทุ่มจะมีฝนจะตกถ้าฝนตกวันนี้พรุ่งนี้ไม่พลาดค่ะ
ฝนจะตก พรุ่งนี้ไม่พลาด อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนแบบสี่คน ก็จะเป็นพื้นไม้แล้วก็มีฟูกแบบนี้ ก็มีหน้าต่างตรงนี้นะคะ โฮมสเตย์แบบชิคๆคูลๆ
เอาอะไรนะ นี่กระเป๋าใคร อันนี้พี่ที่นี่เขาเป็นอ่าเป็นเผ่าอะไรนะ
เป็นเผ่าลาหูค่ะ
เผ่าละหู
ค่ะหรือภาษาเมือง Chiangmai ฮ้องว่ามูเซอร์ค่ะ
อ๋อมูเซอร์
ข้าเจ้าฟัง Chiangmai บอกออกอะ Chiangmai พูดจะได้
อู้ดีเอียกับเจ้าเจ้า
อู้เดี๋ยวเจ้า
พี่ก็เป็นคนเมืองพี่ก็ได้คนชนเผ่าลาหูเหมือนกัน
แม่เรา
หมู ไม่มีเมื่อกี้มันร้องตื้อตื้อตื้อแต่พี่ไม่ได้
พระอาทิตย์กำลัง
ชื่ออะไรคะ
พี่ครับ อานาค่ะ
ครับครับอ่ะเอาอีกเอาอีกอ่ะ
หรือจะเอากิ๊บ
เอาอีกไหม
อันหนูขออีก
อ่ะหนูขออีกนี่เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหล่นหมดแล้วลูกเก็บก่อนเก็บก่อน
หนูเอากิฟไหมหนูเอากิฟไหม
เก็บก่อนเก็บก่อน
ของหนูนุ่น
อ่ะ
นี่เป็นไข่กระทะก็ดีอะใส่
หนูขา อ่ะเอากิ๊บไปติดผมด้วยอ่ะ
หนูมี
นี่ค่ะ
หนูขออีก
อันนี้
ขออีกพี่น้ำพี่ไม่มีแล้ว
ครับอ่ะ อ่ะอันนี้ครับของ
อ่ะน้ำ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 
ครับ
เย้
ไหนมาแกะให้มา
เอากิ๊บให้น้องเสื้อเหลืองไปเลยโจน
อ่ะ
ไม่แกะเดี๋ยวพี่พี่พี่คะไม่
อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแกะเองค่ะ
อ่ะมาแกะ
มีนาได้นะครับไปแล้วเธอจะตุ้ย
อันนี้ของหนูเหรอ
ครับอ่ะ
ไม่ไม่จ๋า
เธอจะเอาได้แต่เธอจะตุ้ย
อ่ะใครจะแกะมายกมือขึ้น
ไม่จ๋า
จ๋า
ใครแกะบ้างยกมือขึ้นเร็ว มาจะพากินกินยังไงมาแกะให้ดูอันนี้ของใคร
ไม่ของหนู
ของหนูเหรอนี่นะคะ ไข่ดาวนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลูกไข่
ฟังเสื้อฟังเสื้อใจเย็นๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ทำให้ดูดูนะ
พี่น้ำหาพี่หน่อย
กินอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
โอเคไปเลย
เดี๋ยวทำให้
หนูแกะเองจูน
ถือไว้ก่อนถือไว้
เดี๋ยวให้จูนเดี๋ยวให้
ถือไว้นะ เดี๋ยวพี่แกะให้ก่อนเดี๋ยวมันไม่อร่อย ต้องแกะอันนี้ลงไปก่อน
วัน
อันนี้ก่อนอันนี้ ถือดีๆถือดีๆอย่าพลิกคว่ำนะถือดีๆนะ ต้องเทอันนี้ลงไปก่อนเดี๋ยวพี่แกะให้ลูก
จูนทำให้
เทอันนี้ก่อนนะถือไว้ดีๆนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหกนะ
ทำไมสุ สุธานนท์สุธานนท์เอา
เสร็จปุ๊บ
เอาถุงมาคืนนะ
เอาอันนี้ เอาไข่ลงไปลูก นี่เราจะทอดไข่กัน
พี่แกะให้หน่อยแกะให้หนูหน่อย
เดี๋ยวก่อนฟังเตื้อฟังเตื้อสุธานนท์ฟังเตื้อ
ถือดีๆนะอย่าหกนะ
ดังแป๊บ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 ยัง
แล้วก็อันนี้ตักตักไข่นะคะพอไข่สุกก็ตักไข่กินนะโอเคไหม มาเอากระทะมาให้พี่จูนก่อน ขอกระทะหน่อย
จะตั้ง
ขอกระทะหน่อยค่ะ
เอาถือกระทะช่วยกันถือ
อ่ะถือกระทะไว้ ถือไว้นะ เราจะทอดไข่กัน ทอดไข่กัน
กัน
อ๋อหนูก็เข้าไปหน่อยมามา
อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวเอาไข่ทอดก่อน
แม่จ๋าแกะให้หนูหน่อย
มาพี่แกะให้ไหม อุ้ยตายลูก
เธอมันมาแล้วเอามันไหม
ได้ไหมได้ไหม
นี่ไงมาแล้ว
ฮะ
อร่อยอร่อย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอกำ
อ่ะ
เออพี่
ได้แล้ว
เปิ้ลเปิ้ลมาไกลให้เปิ้ลเลย
ช้อนไปไหนแล้วอ่ะ ช้อนมีไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอเคใช้ตักกินไข่ครับ
จูนหันมาด้วยพกขนมมาแจกเด็ก
ไหนมาเร็วมานี่หน่อยเร็ว
ไหนไหนหนุ่มน้อยสุธานนท์
bye bye ให้กล้องพี่จูนก่อน
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยยิ้มหวานหน่อยบ๊ายบายโหน่ารักนะแก้มยุ้ยขนาดนี้
bye bye เอาขนมมาให้น้องๆนะคะ
ๆขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับหรือยัง ขอบคุณครับถือดีๆนะเดี๋ยวไข่ดาวหล่นนะลูก
วันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอันนี้
อาหารเย็นโฮมสเตย์ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะมีนาโฮมสเตย์นะคะ
ค่ะ
อันแรกนี่เจ๊ว่าน่าจะเป็นมะเขือเครือหรือว่าบะฟักแมวเนาะเออมะเขือฟักแมว
ฟักแมวผัดเหรอคะ
เออไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวปูอลาสก้าเอเหรออูเล่นอูเล่นไข่เจียวไข่เจียวมาได้ อันนี้ก็คือ
ต้มแซ่บ
เนื้อปูอยู่หน่อยๆนะคะ
เจ้าอันนี้เป็นต้มยำต้มแซ่บอันนี้เป็นใส่มันเจ้ามัน
เนาะน่ากินมาก
ใส่มัน
ต้มยำไก่ใส่มัน
แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำพริก
เออ น้ำพริกน้ำพริกอะไรอย่างนี้ แอดมินเดี๋ยวมาจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างจะได้ตอบเขาเขาก็ตอบ อืม อันนี้นะคะ
คนใต้กินเผ็ดอยู่แล้วนะเออถูกใจเลย
อันนี้เป็นน้ำพริกเผาลาหูนะคะ หรือมูเซอร์เนาะน้ำพริกที่นี่
เขาบอกว่ารสชาติแซ่บเผ็ด
อืมแซ่บ
ต้องลองชิม
กินกับไข่หูลำขนาด อร่อย
ฟินๆเลย
อืมอร่อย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 
ลุยครับ งั้นเราไปทานอาหารเย็นกันเลยนะคะ
อ่า สวัสดีตอนเช้ามืด ครับ นี่คือบรรยากาศ ทะเลหมอกห้วยกุ๊บกั๊บ ในตอนที่แสงแดดยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เราได้แสงจากนี่เลย ดวงจันทร์ของเรานั่นเอง วันนี้พระจันทร์เต็มดวงครับ
ตื่นเช้ามาก็ต้องผิงไฟนะคะ อากาศมัน เย็นๆนิดนึง
จริงๆ Chiangmai เรียกว่าดังไฟนะ แต่จริงๆ ไม่ได้คนดังไฟนะเจ้า พี่ มีนาโฮมสเตย์ดังเขาดังไฟให้เนาะ
เจ้าของโฮมสเตย์เขาโฮม
เรามีหน้าที่ต้มอย่างเดียวนะคะ
ต้มน้ำครับผมน้ำกาลาโต้
ไว้รอต้มกาแฟโกโก้นะคะ
เป็นตั้งเตาแบบโบราณเนอะ คิดถึงบ้านเลยอะ
อ่ะ
จริงๆอะตื่นมาตั้งแต่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยังไม่จับโฟกัส มันมืดเกิน
พูดด้วยว่าโอเค อืม ทำไหมอย่างนี้ไหม
เอออ่ะโอเค
อืม
อืม เอาวางไว้ข้างหน้าเลยก็ได้
จริงๆหน้านี่เหรอ
เอามันเถอะมันเถอะอืม
นี่เหรอ
อืม
เห็นไหมอย่างเงี้ย
ไม่เห็น ถือไว้ก็ได้ไม่เป็นไร
ดูปลอมเนาะ
ก็มันทำไงได้อ่ะ มันไม่มีโฟกัสอ่ะ ไม่จับอ่ะ โอเค มัน
จับยัง
ไม่จับ มันไม่ได้ มันมืดเกินไป
โอเครู้แล้วทำไงอ่ะ
ควัน
การมาโฮมสเตย์นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย อันดับแรกคือไฟค่ะ อันนี้เป็นไฟแสงอาทิตย์นะคะ แล้วก็ชาร์จจากที่บ้านมา เป็นของจำเป็น เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้เนาะ นะคะ
เราต้องก่อไฟเพื่อที่จะต้มน้ำ
จริงๆ เจ๊ตื่นมาตั้งแต่ตีสามแล้วนะคะ มาดูหมอกเมื่อเช้า ก็ยังมืดๆอยู่ แต่แค่แสงจันทร์ดวงเดียวไม่น่าเชื่อมันสว่างขนาดเลยอะ ตอนนี้เป่า
กำลังติดละ
โอ้ยนะคะ ตอนเช้าของมีนาโฮมสเตย์นะคะ ปิดยี่ห้อไว้ เดี๋ยวโฆษณาจะเข้า นะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ เรามาชิมกาแฟกับบรรยากาศ feel ๆบนนี้นะคะ ฟินๆดู วิวหลักล้านเลยนะคะ เดี๋ยวรอก่อน รอกาแฟต้มเดือดก่อนนะเจ้า เดี๋ยวจะร้องเพลงพี่เบิร์ดธงชัยให้ฟังนะคะ
หมอกจางๆ
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ต้องเต้นด้วย
อยากจะถามดู ว่าเธอคือหมอกและควัน หมอกจะงด
เฮ้ยถ้ากินก็แกะได้ไม่เป็นไรพูดเล่นเฉย
พูดเถอะว่ากูไม่กล้าถวาย <laughs> พอมันพูดสิ
นี่หมอกสวย คุณกำลังมาแล้วมาแล้วเอ๊ะ กำลังไหลแล้ว
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ชีวิตประจำวันของเรา ถึงแม้ตากล้องจะถ่ายไป แต่จริงๆชีวิตประจำวันเราคือเซลฟี่ค่ะ มันเป็นเรื่องจริงเพราะหมอกสวยๆ ตากล้องก็ถ่ายไป เราก็เซลฟี่ตัวเราเองไปนะคะ เรื่องจริง ตอนนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่นั่งแล้วสวย เพราะว่ามันสูงที่สุดนะคะ ถ้าใครมาก็ลองมานั่งมุมนี้เดียวกับเจ๊ดูนะคะ ว่ามุมนี้ก็สวยจริงๆค่ะ
ตอนนี้ทะเลหมอกกำลังเต็มไปหมดเลยด้านหลังนะคะ แต่ว่าตอนนี้ท้องร้องแล้วต้องไปหาอะไรรองท้องนะคะ จะพาไปดูข้าวต้มกัน นี่เลย วันนี้โฮมสเตย์จัดข้าวต้มหม้อใหญ่มากนะคะ น่ากินมากๆเลย นี่ นี่เลยข้าวต้มหมูร้อนๆนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่ด้วย บำรุงกันสุดฤทธิ์ จัดไปครับผม
ฮะ อ๋อจุนถืออยู่เหรอ
จอแบบนี้เหรอ ข้างบนไหน
รูปภาพนะเพียงเงาทอดที่ตัว
โอเควางไว้ข้างบนก็แล้วกัน
จูนช่วยกันดู
ใส่อะไรก็ได้ อ่าโยมมาเลย ยะถาวาริวหาปูราวาริโปเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังขอมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองในปีหกห้าและตลอดไปสาธุสาธุสาธุ
โอเคนะคะ
ค่ะ
สำหรับเจ๊จูนพาเที่ยวนะคะ วันนี้พาชีวิตมา slow life นะคะ มาสัมผัสหมอกในในหุบเขาห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ สำหรับใครต้องการชีวิต slow life นะคะ หรือต้องการความเป็นส่วนตัวสูดอากาศ ได้อย่างเต็มปอดนะคะมา
เหมือนได้มาชาร์จแบตได้มาพักผ่อนนะคะ
ค่ะ แล้วก็มานั่งจิบกาแฟ
หืม ฟินค่ะเพราะว่า
ฟินเวอร์ค่ะ
อากาศเอ่อกาแฟอุ่นๆกับอากาศเย็นๆกำลังสบายเลย
ค่ะ
<sighs> ต้องจบทริปแล้วเนอะ
ถ้าค่ะ
เวลาสั้นมากๆเลย แต่ว่าก็คุ้มค่าแก่การมามากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเจ๊จูนพาเที่ยวด้วยนะคะ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ค่ะ ติ๊ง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 
วันนี้ขอพาไปชมบรรยากาศแบบส่งท้ายแล้วกันนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย ฟินกินกาแฟกันเถอะ
ตอนขึ้นมาต้องดึงตอนนี้ต้องดัน เห็นหน้าพี่คนเดียว เนี่ยหันหน้าไปตรงนอน
เดี๋ยวเราก็จะนั่นไงเนี่ย
มันไม่เห็น แต่ถ้าถ้าตรงอื่นจะ ตรงอื่นมันจะเห็นแค่เห็นแค่นะเข้าใจไหมตรงอื่นมันจะเห็นแค่หมอก
แต่ก็บอกที่เนี่ยที่เนี่ยเราอยู่กับเจ้าของแต่แต่ที่อื่นเขาหนีเจ้าของหนี
นี่อยู่ นี่หักใน ต้องลงร่องร่องนี้ใช่ไหมจูน ส่วนมากเขาก็อยู่กับเจ้าของนั่นแหละบ้านที่ที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้
ไม่เขาบอกเจ้าของหนีไม่นอนอยู่ด้วย
ตรงนี้ก็จะใกล้อีกหน่อย แต่ไม่เห็นหลัง
ใช่ไหมอืม
หมาหลบไป นี่ที่นาโฮมสเตย์ มานาโฮมสเตย์ก็เห็นหมอกนะ